แฮชแท็กผู้สาวอ้ายเก่งคือหยัง นะครับตอนนี้กำลัง โอ๊ตใจร่ออีกบ่โดนมันก็ยังอยู่ในช่วงเดือนของความรักอยู่
วันที่ยี่สิบเก้า
เอ่อสตอรี่แบบซึ้งมาก <laughs> ผมเบิ่งบ่ถึงนาทีเลยน้ำตาออก
พระเอกก็รอนางเอกก็สวยเด้อ
พระเอกหล่อนางเอกสวยเหมาะสมกันมากครับบอกเลย พระเอกหล่อนางเอกสวยเหมาะสมกันอีหลีผู้สาวอ้ายเก่งคือหยัง คือหยัง คือหยัง
ผู้สาวอ่ะจริงๆคือหยังเด้
คือหยัง
ประโยคคำถามหรือประโยค
คือหยัง
คือหยัง
มันเป็นประโยคหยังพอ
ประโยคบอกประโยคแบบว่า ข่อยเก่งอยู่ข่อยอยู่น้ำเจ้าใดเองประมาณนี้นะ แต่ว่าบ่รู้อะว่าว่าในความรู้สึกที่พูดคำนั้นออกมามันอาจจะเหนื่อยอยู่หรือเปล่า
อย่าลืมผมเด้อ ผมน่ะผากเด้อ
ป้ายาให้แมวเด้อ
ต้องแชร์ไลค์ด้วยบอใส่แคปชั่นแมนครับแชร์ไลค์เราก็ใส่แคปชั่นไม่ไปโพสต์แบบ
ลืมเอา
ไปโพสต์แบบให้มันเป็นเมียนเอียงก็มีพื้นหลังแหม
พ่อเขาเอาลงช่องเขานะ
ใช่ก็เอาลงช่อง
โอเคแอนอดีเพราะว่าผู้การเรคคอร์ดมันไม่เดินแล้ว
ป้าดอย่าว่าบ่เดินเด้อผู้ติดตามหกแสนพุ่นเด้อครับ
ว้าด อาศัยแน่เนาะ
โอ้เจ็ดแสนผู้ติดตามเจ็ดแสนนะครับ เอาลงช่องพ่อก็ได้
เอา เป็นไง
เป็นลิขสิทธิ์เพลง อยู่เป็น ของคุณผูกันปุริสายด้วยครับ
วันนั้นน่ะหน้าออกกล้องอ่ะที่เขามาสัมภาษณ์สวยมากเธอได้ดูไหม
ดู
สวยเนาะ
ตอนร้องเพลงอ่ะ
สวยสวยสวย่
ใช
ตอนร้องเพลงผิวสวยมาก
เพราะว่า
ผิวสวยมาก
ไม่แสงไฟที่บ้านมันสวยไง
โย ไอ้บอย
<laughs> โย
โยจิ
ครับผมอยู่ที่ช่อง แอน อรดี Official นะครับผมช่อง YouTube รอติดตามเข้าไปกดติดตามไว้เลยนะครับติดดาวไว้เลยพี่น้องสิได้อัปเดตตอนนี้ก็มี ตอนนี้ก็มีผลงานแสดงสดหน้าเวทีอัปเดตทุกวันนะครับวันละคลิปสองคลิปใช่ไหมครับพี่เจ
ใช่ครับ
วันนี้มีหรือยัง
วันนี้เดี๋ยวสี่โมงมีอีกอันหนึ่ง
เอาโอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับเคลื่อนไหวแล้วครับ YouTube Already Official นะครับแล้วก็แฟนเพจแอนอรดีนะครับแอนอรดีที่เป็นภาษาอังกฤษนี่ก็ อัปเดตทุกวัน
ใช่ค่ะ
วันละสองคลิปนะครับช่วยกันไปกดแชร์นั่นก็คือเพจหลักนะครับ
อ่า
เพจหลัก
TikTok ใหม่ด้วยนะฮะ
ติ๊กต็อกใหม่ด้วย
พระเอกไหมทองขนองศิลป์ TikTok ใหม่ด้วยนะครับ
แอนอดี Official
อ่าอีหยังก่ออันอีหยังก่อตัวเองเพลงอะไรนะ
แอนอรดี
เอาเวลา ไหลลอยไปอีหยังก่อตัวแฟนมาจังใดไหมช่องที่ช่องคณะหมอลำใจเกินร้อยตอนนี้สามล้านวิว อืม
ตัวแฟนมาจังใด
อย่าง
ไม่เพิ่นขิงว่าได้ดันเพิ่นน่ะมันสามล้านเด้
เออ สามล้านวิววันนี้เห็นบอ
อืม
ไปปั้นเนอะ
ไปปั่นเด้อผู้ใดมาปั่นมีชีวิตน่ะ
เออสายปัน
น้องน้ำปั่นน่ะ
น้องนำปัน
วันนี้แม่หนุ่มจวงมาในสูตร
เห็นสตูดิโอเลยอยากทำมากเลย
ใช่อยากทำจริง
ที่หลีได้อาย
เอาไว้ร้องเพลงเอาไว้อัดแบบ
เอออยากทำ
เอาวงตีมาตั้งแล้วแล้วก็ร้องแบบบันทึกเสียงสิเนาะ
ท่านท่านจังสันเป็นของผักผักอยู่ยังยังผักได้เลยนะท่านบนจังสันนะนี่แล้วมันเป็นของผัก
หมอ
อยากทำ
อืม
เป็นห้องสอง
จริงๆ
นี่เว้ย
นี่ไงตัวเองสารคามเนี่ย
เตสตู
นั่นแหละมันมันก็มีพื้นที่ไก
ผักผักกาห้ามว่าท่านเด็กที่บ่ค่อยมีเลย
ก็เฮ็ดอยู่ในบ้านเฮาเลยแหล้ว พื้นที่บ้านเฮา
ฮะ อ๋อ
อย่าง แหวนไปไหน
ข่าวนี
เอาตี
้
กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับตอนเย็นมีไลฟ์สดกลุ่มปิด อี พี สุดท้ายของเดือนนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมเตรียมปั่นนะครับสายปั่นทั้งหลายนะครับขอ
เมาแล้วจ้าคอมเมนต์
ขอสองล้านวิวในมือแรก
รอในกลุ่มนะคะ
รอในกลุ่มแล้วค่ะตัวเฮาเดเพื่อความสบายใจอีหลี
อืม
เพราะว่าคนบ่หลายมูจะเรียกว่าตัวเด้อ
เยอะแล้วตอนนี้ สามพันสองร้อย คนแล้วในกลุ่มใช่ครับ
พี่ โอเคสั่นสบายใจ
กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับทุกคนวันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับอย่าลืมเข้ากลุ่มกัน นะครับ
คุณคุณแม่หลังคอร์ดจ้ะ
ผู้ใด
ชุด
สุด
เอาปิ้วปิ้วหน่อย
เอาฟิวฟิว
นี่ไหมใครอยู่นี่
แชร์ให้หน่อยทุกคน ผู้สาวอ้ายเก่งคือหยังนี่
ดี
มีนี่พร้อม
ไม่ดีหรอ
ผู้สาวอาย อีนี่ มันเก่งคือหยัง มันต้องฟังดนตรีด้วยทุกคนมันจะอินมันคือฟังนี่บ่ไห้นี่ให้ตีเลย
บอกเลยว่าพระเอกพระเอกพระเอกกับนางเอก เอ็ม วี นี่คือเป็นแบบ คือดู feel น่าสงสารนะแต่คือรอสวยแต่ว่าคือแสดงออกมาตามเนื้อหาของเพลงได้แบบ smooth ดีมาก
Smooth
อืม
จริงแล้วมาดามคนกำลังเซฟผมให้เลย
เอ๊ะ ตายแล้ว
นี่วางยิ่งหน่อยรอฝรั่งเลยนี่
อืม
มาดักแล้วเจอผมใหม่
ตายแล้วคุณแม่
เจอไปเลย ไม่ให้พรแล้ว เรียบร้อยค่ะ
จริง
เอาไว้ข้างหน้าเลยค่ะ
มันทำไม่กัน
เราจะแบบว่านิดนึงเนาะ เอาไว้ข้างล่าง
เขาอยู่หน้าเซต
อยู่ก็อยู่
เขาไปเบิ่งหน้าเซตเตรียมวีหน้าเซต
คู่จิ้นนินเอาไปทุลักทุเลใส่มา
ทีนี้ ตายละ
สร้างแต่งหน้าก็เอาเสือไปเกียกหมดทั้งไหน
เมื่อวานไปแต่งแอนโทเนียหมดเลยนี่
เจ้
เมื่อวานแต่งแอนโทเนีย
ปา
เมื่อนี้แต่งแอนอรดีต่อ
เออ
มืออื่นเป็นแอนนา
แอนนาที่ไปพูบ่
แอนแอนแอน ให้ซื้อแอนมาเรียกว่าแต่งหนังมืออื่น
แต่มันครบดิ
ให้มันครบไอ้บอกว่า
ไปเมาะไปนอนพ่นปวกทั้งไหนนี่ปวกคือจอเสีย
โอ้ยมันเป็นเสือ
หนูมันกัด
ฮะ
หนูกัดเสือตัวไอ้บอย
มันเป็นสไตล์เต
ครับผู้อื่นใจมันสิเป็นแฟชั่น
ใส่
เอาใจเป็นเสียติ
คือยังไปนอนอยู่พ่นปวกมานี่ไหม
ผู้อื่นใจเป็นแฟชั่นอยู่ไอ้บอยแต่หนูใส่มันบ่ได้ รับงานหน่อยนะคะ
น้องบินมาแต่งหน้าเลยนะครับผม
เป็นมาขนมเจ้า
อืม
แค่สัตว์ปีกดิซุ่มมันได้คนตีเบามือนั้น แค่สัตว์ปีกแค่หอดเคียงบินบุแล้วมือนั้นบินนกแอร์
อืม
เขาเสร็จค่ะ
อืม
อันนี้บอกถ้าได้เสร็จแล้ววันนี้
มันเป็นคลิป
ผู้สาวอ้ายเก่งคือหยัง
เก่งบ่
เปลี่ยนเปลี่ยนดีเลยเหมือน
นั่น โอ้โห
นี่ไงเดินขึ้นไปก็
คนตั้งเยอะ
แก่ที่สุดมาได้เลย
ไม่ได้เฮ็ด
เอออยากอยาก
สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีครับสวัสดีสอนน้ำแน่ครับผม
<laughs> โอ้ยเราก็สิสวัสดีอยู่แล้ว มันขอความมันเด่งซา
รอปั่นวิวครับผมที่ช่อง แอนอรดี Official นะครับ YouTube
ไม่ใช่เชฟ
ใช่ค่ะ
จะลงที่ YouTube ก่อนนะ
ไอ้บอก
กี่โมงดี
ครับผมแล้วทุกคนก็ช่วยแชร์
มันบาด
ยี่สิบเก้า
มันเป็นเหยียดจริง
ถามเรายี่สิบเก้าได้บ่นี่ได้
เช้าได้ไหม
ไปกดดันก่อน
เช้าได้ไหม
ยายหมิววันที่ยี่สิบเก้าตอนเช้าได้ไหมเก้าโมง
เก้าโมงเช้าได้ไหมครับ
เขาส่งงานค่อยยี่สิบแปดไหม
กดดันชัดตัดแล้ว
ยี่สิบแปดดึกดึกยี่สิบแปดดึก
โอเคดึกมากๆ
ดึกมากๆก็ได้
ที่เหลือแค่แชร์
เออเขาอันเขาเอาผ่าน
เอาไป
ปะบีไปเอิ้นบ้านเอบีเขากุ้มแน่ อ่าเจ้าของขึ้นหนาแบบใสครับ
เนี่ยเห็นไหมมันอยู่ในกล้องมันจะพุ่งเนี่ยแหละคือสร้างแต่งแต่ว่าขันห้อแต่งเองอ่ะมันมันไม่ได้แบบนี้ดิ
อืม
เอาบ่หู
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้ตาย
เยี่ยมแม่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ตาย
เออแต่จริงๆนะแต่หน้าข่อยคือเป็นตูซูอยู่สั่น
จริง
เอา มันยังบ่ถือแสงปันใด
โอเค มันจะไปถือย่ำได้
ทางไฟเพิ่มไฟหัวหน้านะคะ ไปหัวหน้าเนี่ย
มันคือบ่พุ่งคือของเจ้ามันคือเป็นตุสุอยู่
เตเสบอก เมาเมาตั้งแต่มือแรกแล้วจ้า
ขอบคุณครับรอในกลุ่มเลยนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มสวัสดีครับลูกบอยแอนบอยดังคู่ขวัญเตรียมจ้าเอาขวัญเลี่ยมมันเถอะใส่
ก่อนก็เลี้ยงคนสุดท้ายอยู่น้ำกันบ่
อืมเออเราจ้า
อันขี้ควาย
ฝากป้าบีนะครับไปเรียกพี่ๆแม่แม่เอดีทุกคนนะครับอย่าพลาด
เรียมเหลือทนแล้วนั้น
อย่าลืมทำหน้าที่นะครับ
ขวัญของเรียม คือไหวใส่เสือกำ
มันเบิ่งบ่หมออหย่างก่อควันอหย่างก่อควันเลี้ยมอหย่าง แต่งานพระธาตุนาดุลเขาก็แต่งหน้าเองไง สร้างงุ้มแต่แอนอรดีแต่งสามชั่วโมง ส่วนมากข่อยสิมี
สิริชัยนอนได้สอง
เวลาเวลาที่มาดูดูแล
มาหอดตีหาเครื่องเนี่ยแล้วก็ใส่แล้วเนาะ
บอยศิริชัยนี่ก็คือเป็นแบบว่า
เขา
เป็นส่วนเป็นเศษเวลาของเขาแล้ว
เขาก็ไม่ได้บอกไม่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเราจะต้องพร้อมกี่โมงใช่ไหมล่ะ
เราก็แต่งไปเรื่อยๆ
ตีหาเครื่องเข้าไปหอดไว้เขาก็ใส่ใส่ใส่เอาวันนี้
บ่มีอันนั้นเนาะบ่มีขาตั้งโทรศัพท์
นั่งถาจนว่าเมียเนี่ย
เกมนี่ป่ะ อืม
ถามพี่มิวก่อน ผู้สาวให้เก่งบ่
เก่งสุยัง
ด่าเก่ง
ไม่เก่งหรอกใครก็จะไปด่าแฟนตัวเอง
ปล่อยเก่งบ่
ไม่เก่ง
เมาแต่แรกแล้วครับผม
เป็นผู้อยากเป็น
โอ้ยอย่าว่า
เจ
มันจะออกมาจั่งซี้อีหลีติ เจเจมาทายไป บ่ เดี๋ยว มันสิออกมาจั่งซี้อีหลีติ
เก้าแผล
อย่าว่านางเอก เอ็ม วี เถอะ คือเหี่ยวแต่ อย่าว่านางเอก เอ็ม วี เถอะคือเหี่ยวแต่
แบบนี้ได้เตี่ย
หน้า หน้านางเอก เอ็ม วี แม่คือเหี่ยวได้เหี่ยวดีแต่ บ่ทันแต่งหน้าบ่
ฟ้าขนาดทนทนสีอัน วินเทจสิ
ผ้าแดงนี่มาคุ้มคักคุ้มแน่แท้
ผ้าแดงคุณหมิวเนาะ
บ่นะอิหยังก่อเพลงเพลงตัวเองร้องแหมแม่ ในใจอยากได้สองกับผ้าแดงนี่ตัว คุ้มอีหลี
นี่ของแท้
แม่แท้บ่
ของแท้วะนี่ ของแท้
ถ้าเด็กๆกันนะโคตรงาม สิคือคนยินโจได้ก่อนบอกว่าเจ้าว่าทายไป
เพลงนี้มันเป็นเพลงแบบเข้ากับชีวิตนะครับเป็นเพลงชีวิตเป็นเพลงเพื่อชีวิตเลย
ก็จะเป็นอย่างนี้นะ
นะครับซึ่ง
จะไม่มีเป็นนางงามก็เป็นสี
โดยเฉพาะสตอรี่ที่แบบถ่ายไว้ยิ่งแบบ
สวยปะ
นี่ไม่บ่อยนะ
เอาติ